พระคุณเจ้าขอรับระยะเนี้ยมันจะมีคนบางคนที่มีความทุกข์มากกังวลมากและบางทีเนี่ยมันตัดไม่ขาดฆ่าตัวตายกันเยอะพระคุณเจ้า
อ๋อ
อยากจะให้แนะนำส่งเสริมท่านนิดหนึ่งว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย ขอรับ
ก็แนะเขาแล้วนี่ว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย แล้วจะให้ว่าไงอีก ก็แนะเขาแล้วเนี่ยว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยถ้าให้เราแนะอีกเราก็บอกว่า คุณไตรภพนี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยนี่ถูกต้องแล้วอย่าพากันทำเราก็จะว่าอย่างนั้นนี่นะแล้วก็ใช่เหลือ
มันมันมันมีทางออกอื่นอีกพระคุณเจ้าขอรับ
อืม คือการฆ่าตัวตายนี้เป็นความผิด ซ้ำเติมแห่งความลุ่มหลงของตัว
ครับ
คือความทุกข์ที่บีบบังคับนั้น เราควรจะแก้ไขตัวเองวิธีการใดเช่นอย่างเจ็บไข้ได้ป่วย เข้าไปหาหมอ ฟังหมอที่จะแนะนำตักเตือนหรือว่าจะให้อยู่ให้ยาไงเราก็พึ่งหมอ ส่วนการระงับทุกข์ภายในจิตใจของตนเองนี้เราต้องระงับด้วยเหตุผลคืออรรถธรรม
ขอรับ
เมื่อทุกข์มากก็ทราบว่าทุกข์มากทุกข์นี้เป็นมาเพราะอะไรจึงได้รับความทุกข์อย่างนี้
ขอรับ
เราพยายามแก้ต้นเหตุ ที่จะให้ทำความทุกข์นี้ลงโดยลำดับอย่าให้ทำอย่างนี้จะไม่มีทุกข์อย่างนี้ต่อไปอีกนั่น
ขอรับ
การการฆ่าตัวตายมันเป็นการซ้ำเติมตัวเองยิ่งเป็นการผิดมากที่สุด
ขอรับ
คือการฆ่าตัวตายท่านห้าม
ขอรับ
ฆ่าตัวฆ่าบุคคลแต่ละคนฆ่าเขาฆ่าเรา เป็นมนุษย์ด้วยกันฆ่าตัวเองก็เป็นเป็นบาปเช่นเดียวกันกับฆ่าคนอื่นนะ
ขอรับ
ท่านถึงห้ามไม่ทำ
ครับ
เป็นก็เป็นตายก็ตายคนทั้งโลกก็ต้องทุกข์ถึงขั้นตาย เขาก็ตายได้ทั่วโลกดินแดน เราก็เป็นตุความทุกข์ไม่ถึงขั้นตายเรากลับจะไปฆ่าตัวเองซะอีกนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะ
ขอรับ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นตามสภาพทนไม่ไหวก็จำต้องยอมตายเช่นเดียวกับโลกทั่วตัวไปนี่คือความชอบธรรมใช่ไหม
ใช่ขอรับ
ถ้าไปฝืนฆ่าตัวเองฆ่าลงไปแล้วมันจะมีความสุขความเจริญ มันก็ดีแต่ฆ่าลงไปแล้วนะมันคือการทำความชั่วทำบาปทำกรรมหนักเข้าไปอีกยิ่งจะเป็นความทุกข์หนักหนักมากเข้าไปจึงไม่สมควรอย่างยิ่ง
ขอรับ
เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเหล่านี้เรียกว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่ไปจะทำอย่างนั้น ตายก็ยอมตายด้วยความทุกข์เมื่อมันทนไม่ไหว คนเราต้องทุกข์ถึงขนาดทนไม่ไหวมันถึงต้องตายได้ เราก็ทนไม่ไหวก็ยอมตายเหมือนเขาแต่อย่าไปฆ่าตัวเองเป็นการซ้ำเติมเขาอีกเท่านั้นเองจะเป็นบาปกรรมหนักมากขึ้นไปยิ่งกว่าคนทั่วๆไปที่เขาตายโดยหลักธรรมชาติเข้าใจไหมล่ะ
ขอรับ ขอรับ
เออ
เกิดมาทั้งทีสู้ให้ถึงที่สุด
ถือว่าถึงที่สุดนั่นแหละ
ขอรับ
เอาถึงที่สุดมัน <coughs> มัน
แล้วถ้าเกิดจะฆ่าทั้งทีฆ่าได้อย่างเดียวคือต้องฆ่ากิเลสใช่ไหมขอรับแน่
ฆ่ากิเลสนะนั่นแหละฆ่ากิเลสอย่าเสริมกิเลส
ขอรับ อันนี้สำคัญมาก
อ่า
พระคุณเจ้าครับเวลาเหลืออีกน้อยนิดผมอยากให้พระคุณเจ้าช่วยให้พรให้มงคลแก่ชาวไทยสักนิดหนึ่งขอรับ
อืม <coughs> มงคลแก่ชาวไทยก็ดังที่อธิบายหลักใจไว้สักครู่นี้นะ เรื่องหลักใจคือธรรมนี่เป็นของสำคัญมาก เหมาะสมอย่างยิ่งกับชาวพุทธของเราที่เชื่อบุญเชื่อกรรม ให้มีหลักใจ การทำคุณงามความดี นี่เป็น เป็นหลักใจเป็นที่พึ่งของใจสำหรับชาวพุทธเรา การละความชั่วนี่ก็เป็นหลักใจประเภทหนึ่งที่จะกีดกันปัดเป่าสิ่งชั่วช้าระบบทั้งหลาย ไม่ให้มีแก่ตัวของเราพยายามระมัดระวังตัวของเรานี่ซึ่งเป็นตัวสำคัญมากระมัดระวังมากยากยิ่งกว่าระมัดระวังสิ่งอื่นใด สมบัติเงินทองว่าระวังยากก็ไม่ได้ยาก เหมือนรักษาระวังตัวเอง ระวังตัวเองนี่มันระวังยากเพราะมันเป็นมหาโจรคอยล้างผลาญตัวเองนั่นแหละด้วยความชั่วช้าระบกต่างๆให้พากันระมัดระวังจุดนี้ให้มาก นี่แหละที่จะเกิดเป็นภัยเป็นเวรเป็นความทุกข์ร้อนมากน้อยเพียงไรจะเกิดขึ้นจากความไม่สังรวมตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำตามความอยากความอยากนั้นมันเป็นฝ่ายผิดมันหลอกลวงให้เราทำมากขึ้นทุกทีทีถ้าเราปล่อยตามใจเป็นไปตามมันแล้วความทุกข์จะมากขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจึงต้องกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแม้จะอยากทำก็ไม่ยอมทำ ละเว้นเสมอภายในจิตใจนี่เรียกว่าเป็นผู้มีหลักใจ
ครับ
อ่าแล้วมีอะไรอีกล่ะ
ครับคงไม่มี